ไปครับพี่น้องไปกู้เบ็ดยามมื้อเช้านำกันครับสีโชคสีหมานบ่ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง อันนี้เป็นถนนหลักเด้อครับพี่น้องถนนหลักของหมู่บ้านเลย ถนนหลักตัดผ่านหมู่บ้านครับพี่น้อง อันนี้เป็นถนนสายหลัก ถนนแจ้งสนิท เส้นทางระหว่างยโสธรเสลภูมิร้อยเอ็ดครับเส้นทางนี้ที่ไปทางเสลภูมิทางร้อยเอ็ดครับพี่น้องเส้นนี้ เป็นถนนเชื่อมต่อกัน ตัดผ่านหมู่บ้านเลยครับไปมาสะดวกครับพี่น้อง ผู้ใดไกลไปไกลมาก็แวะเยี่ยมยามถามข้าวกินข้าวกินน้ำ สักวันเด้อครับพี่น้อง เอานี่ครับเข้าไปนี่แหละครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆแหละครับบ้าน นี่ครับบ่ไกลไปไหนหรอกฝนตกเลยครับพี่น้องฝนตกโอ้ย ฝนตกนี่เบิดมือเบิดคืนแหละครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ช่วงผมพยายามเบ็ดนั่นก็ฝนตกคือกันแหละครับ นี่ครับ พระเจ้ากับแม่นมาอย่างมันจะเก็บเห็ดตัวครับนี่ มานบ่มานบ่
รอบสองบ่ได้
โอ้เห็ดครับพี่น้องเห็ดเห็ดอืม
โอ้ยมันนี่อย่างหลีกข้างกันได้บานหลีกเอาเองเด้อตูไปนี่
พี่น้อง ที่ไปยามเบ็ดละมาพ่อเห็ดอีกแล้วมาพ่อเห็ดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยรอบใดกว่านี่
รอบสองรอบสอง รอบสอง
รอบสอง แต่ไง คือเห็ดคักแน่เนี่ยไปเอาอยู่ไส บุ้ย
ยันนี่ไปยามมีอย่างเดียว
สิไปยามเบ็ด
นี่ก็ยามบ้านนี่ยามตุ้มมีเฝ้า
บ่แม่นที่ หึ
ยายก็สิไปยามตุ้ม
สิไปยามเบ็ดบ่แม่นที่ได้กินเห็ดบ่บาดนี่คือเพิ่นเป็นทรงจังซี่
รถขวางทาง
โอ้ยคัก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 พี่น้องเอ้ยบาดนี่ ไปตัวครับพี่น้องไปตัวเพราะว่าเห็ดเพิ่นวังหันละจอดเบิ่งเห็ดน้ำเพิ่นโอ้ยเป็นตัวอันซ้อนครับพี่น้องบ่ที่ได้ไปหาเก็บเห็ดบ่ครับบัดนี้ยามเบ็ดแล้วแล้วนี่ โอ้ย่านที่ได้ไปหาเก็บเห็ดอยู่ครับพี่น้อง ก็สิบ่ได้คือเพิ่นหรอกครับพี่น้องทางใดนั่นก็ สิร้องไปเบิ่งซื่อ เพราะว่าผู้นี้ผู้ผู้วังหันนี่ที่เห็นเพิ่นได้นั่นเพิ่นเป็นมือหนึ่งของหมู่บ้านนั่นนะครับ ซ้ำเพิ่นเป็นหดน้ำใส่ปุ๋ยไว้นะครับเพิ่นดิ่งดิ่งใส่หม่องเพิ่นรอดเพิ่นหูจักหม่องนะครับวังหันนี่ผู้วังหันนี่ บัดผู้เฮาไปซะแท้ๆแล้วก็จักสิได้คือเพิ่นบ่นั่นนะครับหม่องมันมันสิเป็นลักษณะนั้นน่ะนะครับ ผู้เขาเจ้าฮู้แม่นเขาเจ้าไปยามใดเขาเจ้าก็ได้เบิดนั่นล่ะครับพี่น้องผู้เขาเจ้าฮู้จักหม่องจักบ่อนแล้วอันไปแม่นคนไปแตกเทือดเทือดอยู่เต็มดงก็สร้าง เพิ่นก็ได้คือเก่าเพราะว่าเพิ่นฮู้จักหม่องนะครับ ทำไปใส่น้ำพวนดิน ใส่ปุ๋ยไว้พุ่นแล้วพี่น้องฮู้ว่าเวลาพร้อมว่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่สิออกเวลานั่นเวลานี่ยามนั่นยามนี่เขาเจ้าฮู้เพิ่นพุ่นเด้อครับพี่น้อง อันนี้คือผู้เขาเจ้าเซียนผู้เขาเจ้าฮู้หม่องฮู้บ่อนเนาะเอามาฮอดหม่องฮอดบ่อนแล้วครับบัดนี้ยามเบ็ดผมก็ได้ นี่ครับเขานี่เลยครับโอ้ยฝนตกพี่น้องเมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนครับใครอยู่มื้อเช้ามานี่ ฝนงาดครับ โอ้ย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  โอ้ทางก็ได้พี่น้อง นี่แหละครับมาพักมาเซาอยู่เถียงเขาเจ้านี่ครับพี่น้องโอ้เถียงพี่น้องเพิ่งคน มาฮอดแล้วครับบัดนี้ ไปต่อกันเลยครับพี่น้อง ต่างชมบรรยากาศเด้อครับพี่น้องอืม ต่างเอาบรรยากาศทงให้ทงหน้าไม่พี่ให้น้องเบิ่งได้ชม ครับ บรรยากาศก็สดชื่นแจ่มใสครับพี่น้องยามมื้อเช้า ก็เป็นทรงครึมๆฟ้าครึมฝนครึมแล้วครับ นี่ครับพี่น้องใช่ไว้นี่แหละครับหลังแรกละนี่ละที่ฮอดแล้วครับ อันนี้เป็นนาเขาเขาเจ้าครับ นาเขาเขาเจ้า นี่ครับมาฮอดมาถึงแล้วคือเป็นมิดๆเห็นว่าเลี้ยวไปก็ได้ พี่น้อง สิบ่คือซะเสร็จแล้วครับบัดนี้ เอาคือบ่คือกะไทยให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะครับต่างชมบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ แต่เที่ยมีผู้เพิ่นอยากเบิ่งอยากชมบรรยากาศ ไปซั่นล่ะครับ ต่างชมบรรยากาศท้องไร่ท้องนา หลังนี้ก็บ่คือครับพี่น้องหลังสอง ก็คือสิบ่คือซะเสร็จแล้วเลยพี่น้อง หลังนี้ก็บ่ถือกอีกแล้วครับ เอาหลังไหนถือกเดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งนะครับพี่น้องบนเขาเจ้ามาตัดหญ้าครับโอ้ยบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ต่างประเทศประเทศดินแดนไกลบ้านเนาะครับเนาะ ก็ต่างให้เพิ่นได้เบิ่งได้ชมนำครับบ่เทื่อเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นคิดฮอด บ้านคิดฮอดซอง มาเด้อครับพี่น้อง ผู้เพิ่นอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศดินแดนไกลบ้านอีสานบ้านเฮาครับ ครับมาเยี่ยมมายาม คืนสู่มาตุภูมิคืนสู่บ้านเกิดเฮาครับมาเยี่ยมมายามโดนๆได้มา ก็เลยต่างเอาบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอาเดี๋ยวไปยามเบ็ดกันต่อครับผมหลังในเถือกผมสิไทยให้เบิ่งครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี้คือมีอากาศรุนแรงเถอะเนาะครับพี่น้อง อย่าว่างูอีกเด้อนี่คือดึงเบ็ดลงไปคักแน่เถอะ หรือแม่นหลุดแล้วเนาะครับ โอ้ยเบิ่งกันนะทักทายเพิ่นเบิ่งกันนะเพิ่นคือมิดเถอะครับ เอาเอาบ่มิดแล้วครับติงแล้วบัดนี้ ติงแล้วครับคันติงจังที่มีตัวครับนี่ โอ้ยต้นหญ้าเพิ่นตัวนี้ ลกขึ้นให้เพิ่นน้ำกันนะเฮ้ยล่ะ ควางหยังว่าโอ้ยบ่ควางครับพี่น้องโอ้ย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 คือดินแห้งเถอะ อยู่อยู่อยู่โอ้ยปลาคอน้อยครับพี่น้อง ปลาคอน้อยปลาคอน้อยครับ โอ้ยก็เฉพาะเบ็ดเพิ่นนั่นโน้มลงไปเบ็ดผมมันคันอ่อนๆหน่อยๆครับผม สไตล์เบ็ดผมผมที่เราอ่อนๆคันหน่อยๆครับแม่นปลาเข็งเถือกนี่ก็ <laughs> ดึงลงไปคือกันครับพี่น้อง กว่าเพิ่นสิได้ดึงขึ้นไปโอ้ยแวนปลาคอใหญ่ครับเอ้าแต้มหนึ่งมาแล้วครับพี่น้อง ก็ได้เติมกันไปครับเมื่อคืนนี้ครับ สิบตัว ขนับแต้มนี้ก็เป็นสิบเอ็ดได้บาทนี้ครับบัดนี้อ๋อแจ๋วแจ๋วครับพี่น้อง เบ็ดหลังนี่ก็เป็นทรงมีอาการโน้มเอียงลงไปครับพี่น้องแต่ว่าบ่งึกงึกงักงักบ่กระจึกกระจักหยังทั้งสิ้นครับมิดอิ่มซิม ก็ไปทักทายเพิ่นก่อนครับที่มีตัวบ่ ไหนดูสิ โอ้ยก็เฉพาะหรือไหมครับเพิ่นบ่อัน งึกบ่งักหยัง เพิ่นบ่มีชีวิตหรอครับพี่น้องเพิ่น เบิดลมหายใจเพิ่นละครับเอาของเพิ่นขึ้นมาเมื่อบ้านน้ำคือเก่าหรอครับพี่น้อง นี่ครับปลาควาสีเม่นห้อยลักษณะงูนี่เด้บ่ครับพี่น้อง เออลักษณะนี่สีเม่นงูครับงูตาเสือนั่นล่ะครับมากินเพิ่น ลักษณะนี้ครับกินแล้วก็สิคายออกตีแบบนี้ อืม แต่เก่าขันจังซี่ก็สิแม่นงูล่ะครับ เอาเดี๋ยวไปกันต่อครับพี่น้องสองแต้มล่ะครับเช้านี่ หลังนี้ก็มีอากาศรุนแรงอย่างหนักเลยครับพี่น้องหนักถึงหนักมากครับ แต่ว่าบ่ติ่งบ่งึกบ่งักหยังอยู่ซื่อๆครับนี่ครับลักษณะเบ็ด ลักษณะมีการดึงลงไปครับเพราะว่าเบ็ดบ่อยู่ลักษณะเก่า แต่ว่าบ่ติ่งหยังครับเดี๋ยวลงไปทักทายเพิ่นเบิ่งก่อนครับ สิมีหยังบ่ เอาไปน้ำเบ็ดกัน อุ้ยเห็นตัวแล้วครับเห็นตัวแล้วงึกงักแล้วงึกงักแล้วพี่น้องงึกงักแล้วงึกงักแล้วโอ้ยพุ่นครับพุ่นครับพี่น้อง เห็นแต่หัวหมกกวกครับเห็นแต่หัวหมกกวกนี่หัวหมกกวกอยู่นี่โอ้ยโตงามโตสวยเลยครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไหมพี่น้องเบิ่งครับขึ้นมาเด้อลูกขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อขึ้นมาน้ำพอเด้อมากลับบ้านกลับซองน้ำพอ ว้ายตัวสวยงามมากเลยจ้า อ้าว โอ้ยเพิ่นละบ่ติ่งนี่เนาะว่าหั่นนี่ โอ้ยสวยงามครับพี่น้องสวยงามแก้วเป็นแก้ว แต้มสามบ่ครับบานนี้เอ้ยสวยสวยครับพี่น้อง แต้มสามของเช้านี้ครับผมสวยงามทีเดียวปลดใส่ข้องเมื่อบ้านเหมือนเดิม พอได้ตื่มได้ปนกันไปครับพี่น้อง หลังนี้ก็มีอาการหนักถึงหนักมากครับพี่น้อง แต่ว่าก็ทำทรงคือเก่า บ่งึกบ่กักยัง เม็ดอิ่มซิม เอาเหลียวลงไปในน้ำอุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลียวลงไปในน้ำแล้วแม่นหยังล่ะครับพี่น้อง เอาปลาเข็งอีหยังจังสิโอ้ยผลงานงูอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> ผลงานงูแต่เสียอีกแล้วครับ ลักษณะนี่ปลาเข็งซ้ำนี่สิมาดึงเบ็ดลงไปปานนี่โอ้ย มันงูตาเสียมากินเพิ่นครับพี่น้องเห็นลักษณะนี่เพิ่นกว่าเข้าไว้กว่าหญ้ามุนปุ้ย กว่าหญ้าเป็นลักษณะเกี่ยวเข้าไป งูครับลักษณะนี่นี่ครับ งูแต่เสียมากินเพิ่นครับนี่ไม้แขวเพิ่น นี่ เอาแต้มซี่มาคือเก่าครับพี่น้อง อืม จังว่าปลาเข็งจังได้จังที่ดึงเบ็ดลงไปปานนี้เห็นเด้คันว่าเบ็ดอ่อนกับบ่น่าที่อันดึงลงไปปานนี้นะครับพี่น้องเอาแต้มซี่มาครับพี่น้องก็ได้เติมกันไปครับผม หลังนี้ก็มีอาการเป็นทรงรู้สึกรุนแรงอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าบ่รุนแรงคัก อย่าว่าล้ำดาบเด้อ <laughs> อย่าว่าหลุดหรือหยังเด้อลักษณะอย่างนี้บ่ติงว่าหยังไหมครับพี่น้อง อืมอย่าว่าล้ำดาบอย่างรุนแรงเด้อครับพี่น้องอืม ยังบ่ยังก็ตรวจสอบเบิ่งซะก่อนล่ะ บ่ติ่งเลยครับเอ้าอยู่ไสละบัด โอ้ยเห็นแล้วครับพี่น้องก็จะเพราะว่าเพิ่นบ่ติ่งครับพุ่นเพิ่นไปขวางหญ้าไว้ครับ เพิ่นคือมาหันใจบ่ได้เอ้าเบิ่งก่อนนี่ครับ <coughs> โอ้ย สิได้ปลดแล้วครับพุ่นมันเกี่ยวไปหญ้าโอ้ย นี่ครับมันเกี่ยวเข้าไปหญ้าแล้วที่มันห้อยปูห้อยหยังที่ละบาดนี่ครับมา กินหางเพิ่นครับในเมื่อเพิ่น บ่มีชีวิตบ่หันใจแล้ว น้องก็สิเดี๋ยวเพิ่นขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นแต้มไหนบ่ครับพี่น้องแต้มห้าบ่ครับนี่ เอาเพิ่นเมื่อบ้านเมื่อซองน้ำคือเก่าครับผม